สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาก่อนที่จะวันแม่ใช่ไหมทุกคนแล้วนัตตีนะคะ ก็เลยพายายแล้วก็พวกเรานะคะมากินร้านลาบเป็ดจังหวัดชัยนาทนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าร้านลาบเป็ดเนี่ย ถ้าพูดถึงจังหวัดชัยนาททุกคนก็นึกถึงร้านลาบเป็ดเพราะว่าเป็นร้านอันดับหนึ่งในชัยนาทนะคะ
Yes.
เพราะเขามีมาตั้งแต่ดั้งเดิมดั้งดั้งเดิมแล้วนะคะโอเค
Yes. อ่า แล้วคนนี้ก็
ตามไปรับชมกันเลยนะคะอันนี้เป็น
ตอนนี้ก็
มื้อครอบครัวนะคะ
yeah แล้วก็คนก็เยอะ
แต่ว่าขาดลุงดากับลุงออนนะคะ เราค่อยมาโอกาสหน้านะคะ
คนเยอะมากนะคะโอ้
อืม ร้อน
นี่ก็
แต่ โอ เอ พี นะครับเนี่ย
แต่ วี ไอ พี เหงื่อแตกครับ กินแบบชุ่มเหงื่อ
<laughs>
ครับเราจะพาทุกคนนะครับ สวัสดีครับ คุณหน่อง
ลุงหน่อง
คุณหน่องนะครับ คุณแม่รูทคุณยายหน่องอาตี้ พี่แบงค์แล้วก็พี่ พี่นุกแฟนพี่แบงค์นะครับ แล้วก็เบะนาเบียนาตีแล้วก็ช่างมันนะครับ ช่างมันนะครับอันนี้
เอาแนะนำด้วยแนะนำด้วย
อะไรอ่ะแนะนำตัวเอง Intro introduce yourself ไม่ต้องฝากช่องนะคะ ไม่จ่ายตังค์นะคะ Introduce yourself สรุปจะให้แนะนำไหม
ให้
แนะนำเอง
เอาใบตองสุดสวยนะคะช่องน่ารัก Channel
เออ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  เออ มีทั้งหมด
ใบตองสุดสวยช่องน่ารัก Channel นะคะ ไปติดตามด้วย
มีทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ลุงดักกลับ
กลับกรุงเทพไปแล้วลุงดามาส่งกินอะไรอะปากเป็ด
กรุงเทพไปแล้วนะจ๊ะ รอ มือหน้านะจ๊ะโอเค
เอาไม่เป็นไรวันธรรมดา
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาหารมีอะไรกันบ้าง
สั่งได้ปากเป็ดอะ
คน เยอะ มากทุกคน วันแม่ วันนี้ไม่ใช่วันแม่ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหา ก็คือวันก่อนวันแม่หนึ่งวันแต่คน
เพียบ
เยอะมาก อันนี้คือโต๊ะแบบ พิเศษ เพราะว่าปกติเขาไม่มีโต๊ะตรงนี้ แต่เขาจัดให้เราโดยเฉพาะ เพราะว่าอะไร วี ไอ พี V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  I P ไม่ใช่ เพราะว่า เราไม่มีที่นั่งนั่นเอง
ถูกต้อง
นกกับน้ำอะไรลูก
เราเกือบจะไม่ได้กินข้าวกลับไปกินมาม่าที่บ้านยาย
แบงแบงเอาน้ำเปล่าไปไหมใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันรักษาสุขภาพ
พอเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอกินข้าวกันนะจ๊ะเขามีดนตรีเล่นด้วยแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปตองร้องได้ไหม
ไม่ แต่พี่เตยลองได้ไง
เล่นได้ด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าภูมิพำนะฮะ
โอเค ไปดูอาหารกัน เป็นอย่างนี้คือสวย
ปลาเป็ด
ไม่ใช่อ่ะใช่เหรอ
อันนี้แกงหน่อไม้เป็ดโน่นแกงป่าเป็ดอยู่โน่น
อันนี้ผัดหน่อไม้เป็ด
แกงหน่อไม้เป็ด
นี่แกป่าเป็ดอยู่นี่
อันนั้นแกงแกงเป็ด
แต่
อุ้ยน้
อร่อยนะจ๊ะจ้ะ โอเค
ไม่ใส่งั้น
อย่าเพิ่งกินเยอะลูกกินน้อยๆก่อน ไปตามมาได้ เทเป๊ปซี่เตยเทเป๊ปซี่น้องก่อนเดี๋ยวเผ็ดน้องจะได้กินเป๊ปซี่เนี่ยเป๊ปซี่ที่ตรงข้างหน้าเป๊ปซี่อ่ะ ำน้ำแข็งก็ไม่มีอ่ะเดี๋ยวใส่น้ำแข็งสิ เดี๋ยวเผ็ดจะได้กินน้ำ กินน้อยๆไม่เผ็ดหรอกลูก แล้วไปโรงเรียน เป็นนี่ เออมาตกพื้นแล้ว อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ลูก เนี่ยต้องกินนี่ได้แล้ว ต้องเอาจานมา กินกินกินมาตามมา
กินเลย เนื้ออยู่นี่
แล้วนี่ก็ดู ให้ยกเอานี่ให้แบงค์
ปลากระพงทอดน้ำปลา The best Thai food ทุกคน
ไม่รู้ว่ามีน้ำเยอะ
อะไรอ่ะ
ปลากระพงเอ้ยปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะจ๊ะ
ชิมเลย มาแกะไป
อืม
เนื้อมี
ลาบเป็ดนั่นเอง เย้
อะไร
ลาบเป็ด เย้
รอนานมากเลยนะจนกินหมดแล้วเนี่ย
แต่ว่าอิ่มแล้วเย้
ลาบเป็ด รอไป ฆ่าเป็ดอยู่
เราจะมาเปิดร้านอาหารกันที่จังหวัดชัยนาทชื่อร้านลาบหมู
อย่างนี้เอาทุกอย่าง
ใครสนใจจะเป็นหุ้นส่วนติดต่อเข้ามาได้
ไม่เคยไป อะไรร้านอาหารก็กินไปเถอะไม่
ชัยนาทนะคะฝากติดตามด้วย
ใช่นะคะ
เวลาอยู่บ้านไม่ไม่กินเข้าไปละกลางเลย
เอาว่า เรา
ไม่เกะกลาง
จะเป็นคู่แข่งเพราะว่าคนที่นี่เขาเยอะเกินไปเราจะช่วยแบ่งเบาเขานะคะพนักงานเขาจะเหนื่อยเกินไปเราจะช่วยแบ่งเบาเป็นรักของเราบ้าง
กลางอยู่
อย่าลืมติดต่อเข้ามาเป็นหุ้นส่วน
ยิ่งดึกยุงยิ่งเยอะ ทอดมันปลากาย
ทอดมันปลากายมาแล้วนะจ๊ะ
ไม่แล้วหนูอยู่บ้านพะโล้อะมันต้องสับเป็ดไงแล้วคราวเนี้ยคือ พนักงานไม่ทันก็ต้องดึงออกมา ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้คือคอหมูย่างคอหมูย่างกินได้เลย
หมูย่างน่ากินว่ะ
ไม่ต้องห้าม
พอตักเลย ตักเลย
ไม่ต้องกินไม่ได้นะ
กินเลย แล้วไม่หมดนะไว้ให้ใครกินแล้วกินเลย กินอะไรทุกวันวะ หมูต้มกินทุกวัน หมูต้ม กินเยอะๆเดี๋ยวตอนเย็นก็ไม่มีอะไรกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรกินแล้ว ไม่เอา เหนียว
อันใหญ่นะ ไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่คืออะไร
ฮะ ผ้า ผ้ากุ้ง
เอาซื้อไปใหม่ไง
กุ้งที่ไม่สามารถหาได้ใน
ไม่เอาไม่เอา
กุ้งฝูโจวตัวแค่นี้
นั่นน้ำแข็ง ไม่รู้
ฝูโจวมีแต่กุ้งปลอม แต่กุ้งแช่ฟรีซ
เอาแล้วเปล่า ไม่ต้องไม่ต้องถุงไม่ละลายหมดแล้ว เอาน้ำเปล่าน้ำเปล่า มีนิดเดียว